รู้สึกปวดหัวกับโครงการแจกเงินสดดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมากๆครับ ตอนนี้มามุกใหม่ซื้อได้ทุกอย่างใช้ได้ทุกพื้นที่ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามดูกันได้เลยครับ สัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตโดยร้านมาร์ยองครับ ร้านมาร์ยองเป็นร้านค้ารับบัตรประชารัฐ รับแอปเป๋าตังเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐ ครบครันเครื่องใช้ในบ้าน เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องมือสร้างอาชีพ เครื่องครัวเตาแก๊ส เตาอบ เตาปิ้งย่าง หม้อก๋วยเตี๋ยว ตู้กระจก เตาสเต็กมืออาชีพ ของใช้ในบ้านและอุปกรณ์ร้านค้า โต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวาง เต็นท์ตลาดนัด อุปกรณ์สำหรับพ่อค้าแม่ขายแบบครบวงจร เครื่องมือเครื่องใช้ในบ้าน รถจักรยานไฟฟ้า หลอดไฟสายไฟ อุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำ เรามีให้บริการทั้งหมด 6 สาขา 2 จังหวัด จังหวัดระยองและชลบุรี พัทยา ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย ล่าสุดนะครับ ได้ข้อสรุปจากรัฐบาลอีกแล้วครับ ว่าจะแจกเงินสดเข้าบัญชีทันที หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติในวันที่ 17 กันยายนนี้ ซึ่งตอนนี้ต้องรอนะครับ 17 กันยายนถึงจะมีมติในการรับเงินสดคือ 14.5 ล้านคนที่กล่าวมาแล้วนะครับ โดยนายพิชัยชุณหวชิระนะครับ รองนายกรัฐมนตรีกระทรวงการ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุแล้วนะครับ ว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้น จะเริ่มสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการก่อนจำนวน 14.5 ล้านคนครับ มาจากกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 ล้าน5แสนคน และกลุ่มผู้พิการ 2.2 ล้านคน โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีหลังจากวันที่ 20 กันยายนเป็นต้นไป ทีนี้การซื้อขายนะครับไม่จำกัดสินค้าแล้วก็ใช้ได้ทุกพื้นที่ กลุ่มแรกที่จะได้เงินสด 10,000 บาทนั้น ไม่ต้องลงทะเบียนสามารถใช้ได้ทุกพื้นที่ ไม่จำกัดว่าอยู่ในอำเภอใดจังหวัดใด ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ทุกรายการ ใช้ชำระหนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโดยสารก็สามารถทำได้ ตอบโจทย์ให้เงินเข้าไปหมุนในระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สำหรับเงินสดดิจิตอล 10,000 บาทนั้นซื้อสินค้าได้ทุกอย่างผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มแรกที่กล่าวมาแล้วนะครับ สามารถใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค พวกข้าวสารอาหารแห้ง อาหารสดอาหารกึ่งสำเร็จรูป เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ เสื้อผ้าเครื่องสำอาง เวชสำอางยารักษาโรคของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นสบู่ยาสีฟันต่างๆ สินค้าเพื่อการศึกษาเครื่องแบบนักเรียนเครื่องเขียนสมุดปากกาดินสอ สินค้าเพื่อวัตถุดิบการเกษตร ปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชแล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชครับ ทีนี้ เฟสต่อมาสำหรับ 30 ล้านคนนั้นก็จะเป็นการรับเงินสดคิวต่อไปสำหรับประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วรัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนในวันที่ 15 กันยายนอีกครั้งนะครับในขณะนี้ที่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 เพื่อรอยืนยันการเข้าร่วมสิทธิ์สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน ปี 2567 เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ สัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ